สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ น้องลีโอพูดให้กำลังใจพี่วิว ในรายการไมค์หมดหนี้ เป็นข้อคิดและกำลังใจที่ดีมากๆเลย FC แม่ๆหลายท่านคงเข้าไปดูแล้วก็พอจะทราบแล้วนะคะว่า ลูกชายแม่ๆพูดให้กำลังใจยังไงสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบ มาฟังกันเลยค่ะ น้องลีโอโพสต์ว่า พี่วิวสวัสดีครับ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่นะครับ พี่เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ คือตัวผมเนี่ยจะคิดอยู่เสมอว่า เราเนี่ยจะมีคนที่สำคัญคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะยามที่เราเหนื่อยเราท้อแท้ เราป่วยหรือว่าลำบากก็คือคุณแม่ ก็อยากให้พี่รักดูแล แล้วก็กตัญญูกับท่านต่อไปนะครับ สู้ๆครับ พูดดีคิดดีจริงๆ ลูกชายแม่ๆนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมในความคิด เป็นอีกหนึ่งข้อความที่แม่ๆหรือ FC ทุกท่านสามารถเอาไปฟังและก็ปรับให้กำลังใจตัวเองได้นะคะ ถ้าเมื่อวานใครได้เข้าไปดูในรายการไมค์หมดหนี้ก็น่าสงสารพี่วิวนะคะ เป็นคนดีจริงๆเลย เป็นผู้กตัญญู นะคะ แล้วก็ น้องแก้มก็ได้มอบเงินช่วยเหลือ สมทบทุนสร้างบ้านนะคะ ให้พี่วิว 50,000 บาทเลย ก็ต้องขอชื่นชมน้องแก้มอีกหนึ่งนะคะ ผู้มีจิตใจดี ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ น่ารักสุดๆเลย ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ